สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ ของชาวราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ถึง สิบสอง สิงหาคมนะ อาจารย์ขอแจ้งไว้ก่อนนะคะ ว่าการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยคงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไป อาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องอาจารย์หุยด้วยนะคะ ใครชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์หุย Mayflower กันได้เลย ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อได้ทาง ไลน์ ไอ ดี หุย ดอท ศรีวรลักษณ์ หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า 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 ศูนย์ สี่ แปด สาม ได้เลยนะคะ ใครที่ฟังอาจารย์ไม่ทันนะคะ ลองเลื่อนลงไปในช่อง description ด้านล่างอาจารย์จะทำลิงก์ในการแอดไลน์ไว้นะ แอดมาเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็สอบถามเรื่องคิวดูดวง หรือว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆในการดูดวงได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ดวงในช่วงเดือนมีนานี้ของชาวกรกฎค่ะ ดวงในช่วงมีนานี้ของชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่ใบแรกไพ่ประจำตัวคุณ คุณได้ไพ่ The Hierophant นะคะ อาจารย์มองว่าชาวราศีกรกฎช่วงเดือนมีนาเนี้ยนะจะน่าจะมีในเรื่องของการเรียนนะคะ หรือว่าเรื่องของการสอนเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ถ้าหากว่าเป็นคนที่ทำงานไปแล้วก็อาจจะมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนต่อ หรือไปลงคอร์สเพิ่มเติมนะคะ หรือมีเรื่องของการต้องฝึกอบรมวิชาอะไรใหม่ๆบางอย่างนะคะสำหรับวัยเรียนนะคะนะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของการต้องติวเพิ่มติวเข้มมากเป็นพิเศษนะ อาจารย์มองว่าน่าจะเป็นวิชาเกี่ยวกับเรื่องของคณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์นี่แหละนะคะ ต่อมาสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ Eight of Pentacles นะคะ อาจารย์มองว่าเรื่องของการเงินเนี่ยชาวราศีกรกฎเดือนนี้นะ งานเยอะงานเยอะงานหนักแล้วก็เรียกว่าเป็นงานทำเงินทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานที่เอ่อเราเหมือน มี skill พิเศษเฉพาะตัวเนี่ยนะคะ ที่คนอื่นเขามีไม่มีไม่เท่าเราอะนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีแต่คนเอางานมาจ้างนะคะนะ หรือว่าอาจจะถึงขนาดที่เรียกว่ามีคนมาซื้อตัวเราเลย ไปทำงานบริษัทเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ด้วยนะคะสำหรับนักลงทุนนะคะ อาจารย์มองทิศทางค่อนข้างดีเนาะเดือนนี้นะมีโอกาสทำกำไรจากการลงทุนต่างๆนะคะ ได้ค่อนข้างสูง ต่อมาไพ่ในภพสหชานะคะ Nine of Pentacles นะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าช่วงนี้เนี่ยเอ่อเพื่อนฝูงคุณนะคะนะคนรอบข้างคุณจะให้คำแนะนำสิ่งต่างๆคุณได้ดีนะคะนะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองการเก็บเงินการหากำไรนะมีโอกาสได้พบปะเจอเจอเพื่อนใหม่หรือได้เข้าสังคมคนที่เขามีความเชี่ยวชาญหรือเก่งเกี่ยวกับเรื่องของการทำกำไรอะไรอย่างเงี้ยได้มากๆนะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ The High Priestess อ่าอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าในบ้านเราในที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยจะมีความอึมครึมอะไรบางอย่างอยู่ บางครั้งเนี่ยบางคนอยู่บ้านแล้วก็จะรู้สึกเหมือนแบบอารมณ์ไม่ค่อยมั่นคงขึ้นขึ้นลงลงยังไงก็ไม่รู้เนาะไปนั่งอ่านหนังสือนะไปนั่งคาเฟ่นั่งร้านกาแฟนอกบ้านยังสบายใจสักกว่าอีกนะคะนะเรื่องของครอบครัวนะคะสมาชิกในบ้านอาจจะบางคนอาจจะทำตัวเหมือนมี เอ่ออะไรลับๆล่อๆกับเรานะคะมีปัญหาอะไรก็บอกไม่หมดนะคะเก็บงำเรื่องสำคัญเอาไว้นะแบบนี้ก็มีด้วยนะคะ ต่อมาสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ Ten of Cups ขอไพ่ค่ะ Two of Cups นะคะใครที่มีบุตรหลานบริวารนะคะอยู่กำลังกำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะคะหรือว่าพ้นวัยรุ่นมาแล้วเนี่ยนะน่าจะมีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องนะอาจจะพาแฟนพาคนที่คบหาอยู่หรือพาคนที่กำลังคุยคุยอยู่เงี้ยมามาให้คุณรู้จักก็ได้นะคะอ่าแล้วก็ชาวราศีกรกฎบางคนมีโอกาสที่จะพบรักมีความรักนะคะกับคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะคะมีคนที่แบบเด็กๆอะไรเงี้ยนะมาปิ๊งมาแอลเรานะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคุณได้ไพ่ The Stars นะคะดูเหมือนว่าเรื่องของอุปสรรคปัญหาของคุณในระยะนี้จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกแต่ว่าบางครั้งมันจะเกิดจากการมองโลกแง่ดีมองโลกคือโลกสวยเกินไปอะค่ะนะคะจนกระทั่งแบบสร้างปัญหาให้กับตัวเองนะคะเดือนนี้พยายามอย่าประมาทนะคะมีอะไรก็เหมือนแบบฉุกใจคิดไว้นิดนึงในแง่ร้ายนะคะนะมันอาจจะสร้างปัญหาให้เรายืดยาวในอนาคตก็ได้นะคะนะอย่าวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์มากเกินไป ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพความรักนะคะปัตตนินะคะคุณได้ไพ่ The Devil สำหรับความรักเนี่ยชาวราศีกรกฎนะคะอาจารย์มองว่าถ้าหากว่าเป็นคนโสดเนาะมีโอกาสที่คุณจะได้แบบตกหลุมรักใครบางคนหรือว่ามีคนมาแบบว่าโอ้โห in love คุณแบบ crazy คุณแบบสุดๆเลยไล่ตามจีบคุณแบบไม่ลดละคือจะเอาให้ได้อะนะคะแต่ก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะก่อนที่จะให้ใจใครนะคะเพราะว่าไพ่ Devil เนี่ยมันก็ไม่ค่อยโปร่งใสนะเขาอาจจะไม่ใช่คนดีเท่าไหร่หรือว่าพัวพันอยู่ในแวดวงแบบสีเทาๆอะไรทำนองนี้ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วนะคะไพ่ Devil นะคะนะอาจารย์ยังคงเห็นเรื่องของความหลงไหลกันอยู่นะคะนะทั้งหลงทั้งหวงเลยนะคะนะแต่ว่าก็มีโอกาสที่จะมีปากเสียงกันเกี่ยวกับเรื่องของความหึงหวงความรักเงี้ยขึ้นมาได้นะคะไม่แฟนคุณหรือว่าตัวฝ่ายเราเนี่ยนะคะอาจจะหลงผิดเข้าใจผิดอะไรไปบางอย่างนะแต่ก็จะมีบางกรณีเหมือนกันนะคะที่แฟนชาวราศีกรกฎเนี่ยเหมือนไปหลงเชื่อหลงรักหรือว่าแบบว่าได้หลงไหลได้ปลื้มใครสักคนเนี่ยนอกบ้านนอกครอบครัวนะต้องระวังต้องสังเกตดูดีๆนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ Devil เนาะคุณอาจจะกำลังคุยอยู่กับใครสักคนที่อื เขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวอะนะคะ คือเขาอาจจะหว่านไปเรื่อย หรือพยายามสร้างความผูกพันกับคนอื่นไปเรื่อยๆ คือมากกว่ามากกว่าหนึ่งแน่นอนนะคะนะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเข้ามาหาคุณนะคะ ด้วยเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่าง ก็ระวังโดนหลอกไว้หน่อยก็แล้วกันนะคะ ต่อมาสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะ คุณได้ไพ่ The Chariot นะ เดือนนี้น่าจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาแหละนะคะ มีโอกาสที่จะเดินทางไปในสถานที่ที่มัน เอ่ออ่าทางไกลก็อย่างหนึ่งละนะ แต่อาจารย์มองว่าน่าจะเป็นสถานที่เก่าเก่าแก่โบราณ โบราณสถานนะคะ อาจจะไปวะเที่ยววัดเก่าๆ หรือว่าอาจจะไปในพื้นที่บริเวณจังหวัดที่มันมีเหมือนมีประวัติศาสตร์มายาวนานนะคะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพนะคะ ส่วนใหญ่ระยะนี้ถ้าหากว่าไพ่ใบนี้เนี่ยจริงๆแล้วคุณก็แข็งแรงดีอยู่แหละ จะมีก็แต่เรื่องของความเครียด ซึ่งเป็นความเครียดที่เกิดจาก ผู้อื่นทำให้คุณเครียดด้วยนะคะนะก็คือแบบเหมือนคุณตกอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งของคนอื่นนะคะ พอเราต้องไปไกล่เกลี่ยต้องไปจัดการอะไรพวกนี้มันก็นำพาซึ่งความเครียดมาให้คุณนะคะนะแล้วก็ถ้าจะมีอะไรเกี่ยวกับร่างกายบ้างอาจารย์มองว่าก็น่าจะเป็นแบบความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าประจำวันนะคะ พักผ่อนก็หายนะคะ ต่อมาไพ่ในภพสุภานะคะ Ace of Wands ผู้ใหญ่เนี่ยนะคะอาจจะเป็นเจ้านายหรือว่าผู้ใหญ่ในครอบครัวของคุณก็ได้จะมอบหมายภารกิจ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่อ่ะให้คุณได้ไป kick off ได้คุณได้ให้คุณได้ไปเริ่มต้นนะคะ ให้คุณได้ไปบุกไปลุยเป็นคนแรกนะคะนะแล้วเขาก็ดูท่าทางว่าเจ้านายคุณช่วงนี้เนี่ยไอเดียเยอะนะแล้วก็อาจจะพุทไอเดียนั้นน่ะมาให้คุณเนี่ยเป็นคนไปผลักดัน หรือเป็นคุณไปให้คุณเนี่ยไปลงมือนะคะ ต่อมาสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานโดยตรงนะคะ King of Swords นะคะ ไพ่ใบนี้ในเรื่องของงานก็ต้องบอกเลยว่าผู้ใหญ่เขาผลักดันคุณก็จริงนะคะ แต่ก็ต้องพูดเลยว่าทุกฝีก้าวที่คุณไปลงมือทำหรือว่าคุณไปทำงานอะไรก็ตามเนี่ยเขาตามประกบคุณเนี่ยคือแบบว่าไม่ละสายตาเลยนะคะ ใครที่ทำงานอยู่ในแวดวงบริษัท หรือแวดวงข้าราชการอะไรก็ตาม เรื่องของเอกสารเรื่องของตัวเลขเรื่องของสัญญาเรื่องของสิ่งที่มีความสำคัญเนี่ยพวกนี้คุณห้ามหลุดนะคะนะแล้วก็ถ้าหากว่าหลุดขึ้นมามีโอกาสที่จะถูกลงโทษถูกเล่นงานเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะคะ คนทำงานประจำที่แบบทำมานานแล้วอะไรอย่างนี้อย่าย่ามใจนะคะนะทุกสิ่งที่คุณเคยทำไปไม่ว่าจะถูกถูกระเบียบก็ดีหรือว่าแบบผิดเล็กๆน้อยๆเนี่ยช่วงนี้เรื่องเล็กน้อยอาจจะกลายเป็นประเด็นที่คุณมีปัญหาในเรื่องของการงานได้นะคะนะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตรงถูกต้องตามกฎระเบียบตามขั้นตอนเอาไว้เนาะไม่ว่าไอ้วิธีการลัดขั้นตอนหรือว่าการลักไก่ของคุณมาจะ มาจากความหวังดีหรืออะไรยังไงก็ตามเดือนนี้นะคะพยายามหลีกเลี่ยงเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน ต่อมานะคะไพ่ในภพลาภะนะคะ Nine of Cups นะคะ ดูเหมือนว่าเรื่องของโชคลาภของคุณเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของเงินทองนะ แต่ว่าจะมาในรูปแบบของแบบเอ่อของกินของใช้ หรือว่ามีคนพาไปเลี้ยงมื้อใหญ่นะ มีลาภปากมื้อใหญ่นะคะนะ หรือว่ามีปาร์ตี้อะไรกัน ซึ่งเราแบบกินฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะมีหลายครั้งหรือหลายงานด้วยนะคะ เป็นงานฉลองเนาะ โอเค ต่อมาสำหรับไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่ในภพวินาศนะคะ Nine of Swords นะคะ ดูเหมือนว่าสิ่งที่อาจจะสร้างความเสียหายให้คุณได้เนี่ยนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของแบบต้นเหตุของมันน่าจะมาจากเรื่องของจิตใจ เรื่องของความคิดนะคะนะ บางครั้งเนี่ยสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยพร้อมกับเรื่องของการลุยงานสักเท่าไหร่นะคะนะนอนไม่พอบ้างหรือว่าโรคกำเริบโรคประจำตัวประเภท ไมเกรน ความดันโลหิตสูง โรคกระเพาะ โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ โรคเรื้อรังที่เกิดจากความเครียดเหล่านี้นะคะ อาจจะรุมเร้าคุณได้นะคะ ก็ต้องระวังโรคเหล่านี้ไว้ด้วยนะคะ โอเคนะ จบไปแล้วสำหรับดวงในช่วงมีนานี้ของชาวราศีกรกฎ ใครสนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ดีมาได้เลย สำหรับการพยากรณ์นี้แม่นไม่แม่นยังไง คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้นะคะ อ่า ขอบคุณสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย